สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขคนสุขคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงมะมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า สุขสันต์วันหยุดพักผ่อนสุขสันต์วันอาทิตย์เติมพลังกายจิต เพื่อสู้งานสู้การกันอาทิตย์ต่อไปนะคะ วันนี้โตโต้ก็เหมือนหยุดเหมือนกันนะคะ รีแลกซ์พักผ่อนอยู่บ้านค่ะ เมื่อเช้านี้ที่เมืองก็มีงานวิ่งมาราธอนนะคะ ที่โตโต้ไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรลงไปหน่อยนึงนะคะ งานวิ่งมาราธอนที่เมืองนี้เขาก็จะมี ขึ้นทุกปีนะคะ เดือนเมษายนนี่แหละค่ะ นักวิ่งก็มาจากทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ถือว่าเป็นงานใหญ่ของภาคตะวันออกเนเธอร์แลนด์เลยทีเดียว นักวิ่งมาหมื่นกว่าคนได้นะคะ คึกคักมากเมื่อเช้าค่ะ จนถึงเที่ยงถึงบ่ายนะคะ กว่าจะวิ่งกว่าจะมอบรางวัลกันเสร็จนะคะ ส่วนมากพวกที่ชนะก็มีแต่ ชาวผิวสีทั้งนั้นนะคะ หนุ่มๆนะคะ จาเมกาเอ่ย เคนยาเอ่ย เอธิโอเปียเอ่ย หลากหลายประเทศฝั่งทาง แอฟริกานู่นแหละค่ะ เขาวิ่งเร็วมากแล้วก็ผอมแล้วก็ขายาวนะคะ เราก็ไปยืนรอนะคะ โตโต้ก็ไปเขาเริ่มสตาร์ทราวๆสิบโมงเช้าโตโต้ก็ไปตั้งแต่แปดโมงกว่าไปยืน เพราะว่าเขาจุดสตาร์ทด้านข้างนี่ค่ะ หัวมุมแล้วก็ก็ปิดถนนหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปิดถนนไปจนถึง อีกชั่วโมงสองชั่วโมงถึงจะเปิดนะคะเพราะว่าเขากำลังเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่อยู่ค่ะเพิ่งเสร็จไป นี่ก็เข้ามาบ้านก่อนมาเติมพลังก่อนนะคะ ใส่ต่างหูนิดนึงนะคะถ่วงหูไว้นะคะจะไม่ได้หูเบาเขาว่าน้ำตาตกในนะคะ พอดีทำ ติ๊กต็อก ไปอะไรไปนะคะก็เลยยังไม่ได้ถอดต่างหูออกนะคะก็เลย ให้ทุกคนได้เห็นแปลกๆนิดนึงนะคะเราทำไปเถอะอะไรที่เรามีความสุขและไม่เดือดร้อนเขาไม่เดือดร้อนเรานะคะ ความสุขของเรามันขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะอยากจะยิ้มอยากจะหัวเราะอยากจะเที่ยวอยากจะกินอยากทำอะไรทำไปเลยค่ะ คนเรามันไม่ได้อยู่กันถึงเป็นร้อยๆปีหรอกนะคะ อย่าเอาความ สุขของเราไปฝากไว้กับใครเด็ดขาดนะคะ วันนี้ก็ถือว่าคุยเรื่องเบาๆกันแล้วกันนะคะสงกรานต์ทางบ้านเราเมืองไทยก็คึกคักก็ดีใจด้วยกับ ประชาชนคนไทยเราเศรษฐกิจจะได้กลับมาคึกคักบ้างนะคะ ยิ่งยุคข้าวยากหมากแพงหลังจากโควิดถล่มทลายไปทุกคนก็เจอปัญหาหลากหลายอย่างนะคะแต่ถ้าใครไม่เจอปัญหาก็ดีไปนะคะโตโต้ก็ดูหลากหลายช่องทาง YouTube เอ่ยไม่ว่าเป็นข่าวสารไม่ว่าไลฟ์สดถนนข้าวสารถนนอะไรต่างๆที่เขาเล่นสงกรานต์กันนะคนแน่นมากนะคะทางถนนข้าวสารจนล้นไปเลยแต่ละวัน ก็ถือก็ดีใจด้วยนะคะเศรษฐกิจบ้านเราจะได้ดีขึ้น ทางเหนือทางใต้ทางไหนก็คึกคักนะคะตอนโตโต้อยู่พัทยาก็คิดถึงนะคะวันไหลพัทยาก็ไล่มาจากไหลบางแสนมาสิบเจ็ด เอ่อสิบหกบางแสนสิบเจ็ดก็แถว อะไรไล่กันขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงนาเกลือพัทยาสิบแปด สิบเก้าก็พัทยา Walking Street พัทยาใต้ไล่ไปยี่สิบก็ไหลสัตหีบยี่สิบเอ็ดระยองก็ว่ากันไปนั่นก็สนุกนะคะ เราเห็นภาพต่างๆออกมาก็ดีใจด้วยนะคะเศรษฐกิจบ้านเราคึกคักพ่อค้าแม่ขายจะได้ขายของกันด้วยทำมาหากินกันคล่องขึ้นช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็พอได้กอบได้โกยได้หยิบได้ช่วยกันบ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ทุกคนเดินทางใกล้ไกลตลอดปลอดภัยนะคะต้องกลับมาทำงานทางกรุงเทพกันทางเมืองใหญ่กันนะคะใช้รถท้ายถนนก็ระมัดระวังกันนะคะทั้งไปทั้งกลับตลอดปลอดภัยกันทุกเส้นทางนะคะเพราะว่าทุกวันนี้รถรามันก็เยอะนะคะตามถนนหนทาง ไม่น่าติดก็ติดเพราะว่าทุกคนก็อยากสะดวกสบายนะคะขับรถตัวเองก็ซะส่วนมากแล้วทุกวันนี้การออกรถออกอะไรทางบ้านเราก็ง่ายนะคะขอให้มีงานมีเงินมีเงินดาวอะไรก็ว่ากันไปนะคะนั่นแหละค่ะเดินทางใกล้ไกลตลอดปลอดภัยถึงไวถึงช้าก็มีค่าเท่ากันขอให้เราปลอดภัยสำคัญที่สุดนะคะ ทางบ้านโตโต้เองก็ สนุกกันใหญ่ก็โทรหาแม่นะคะเราอยู่แดนไกลแล้วก็ไม่ได้ส่งน้ำกันก็ส่งน้ำผ่านมือถือนี่แหละค่ะ ให้อวยพรให้กันก็พอนะคะเรากลับบ้านไปเมื่อไหร่เราอยากจะทำยังไงเราค่อยทำเต็มที่นะคะทางบ้านเราตอนนี้ไหนที่เราทำได้เราก็ทำแล้วก็ไหว้พระไหว้เจ้าไปอะไรไปให้กำลังใจตัวเองนะคะแล้วก็ให้กำลังใจคนอื่นไปด้วยล่ะค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีหมอลำที่บ้านโตโต้นะคะก็มีอีสานนครศิลป์แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็มี หมอลำกลอนประยุกต์ถ้าโตโต้อยู่อยากจะไปดูมากๆนะคะหมอลำธีรวัฒน์กับหมอลำหอมจันทร์นี่แหละค่ะเราเป็น เอฟ ซี เราติดตามมานานนะคะอย่างว่าแหละอายุเลยหลักสี่ขึ้นมาก็อยากจะฟังอะไรเก่าๆดูอะไรเก่าๆนิดนึงถ้าเป็นงานสงกรานต์บ้านนู้นบ้านนี้บางที่เขาก็จัดรำวงย้อนยุคนะคะก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งสืบสานประเพณีดั้งเดิมไว้ สำหรับบ้านโตโต้เองก็แห่นางสงกรานต์วันที่สิบสามก็ก็มีแห่ทุกปีสำหรับช่วงนี้เขาก็ ดีอยู่ว่าผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันต่างๆนะคะก็ก็อนุรักษ์ประเพณีนู่นนี่นั่นไว้ดีอยู่ค่ะก็ถือว่า อยากจะให้ช่วยกันสืบทอดไว้นะคะถ้าใหม่ๆจริงๆตลอดมันก็อย่างว่าแหละค่ะอย่างว่าแหละคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ก็ว่ากันไปนะคะความชอบของแต่ละคนแตกต่าง กันไปนะคะ นี่แหละค่ะทางวัดไทยทางไงเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ก็จัดงานเหมือนกันนะคะหลากหลายที่เหมือนกันนะคะแต่ส่วนมากก็คงจะจัดนี่แหละค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะว่าคนหยุดงานเพราะว่าฝั่งทางยุโรปไม่ได้หยุดงานเหมือนทางบ้านเราสงกรานต์นะคะทางนี้ส่วนมากก็คือปีใหม่กับคริสต์มาสกับอะไรของเขาเป็นหลักถึงจะ หยุดงานได้หรือหรือว่าเป็นช่วงหยุดยาวก็ว่ากันไปนะคะ นี่ราคาอาหารเที่ยงก็กินขนมปังหน่อยหนึ่งนะคะสองชิ้นกล้วยไข่นี่แหละค่ะอาหารส่วนมากโตโต้ก็เที่ยงก็ส่วนมากผลไม้โยเกิร์ตจะกินประมาณนี้แต่อาหารเช้าจริงๆนะขาดไม่ได้ก็คือข้าวนะคะ ไม่นึ่งข้าวเหนียวก็ข้าวต้มข้าวผัดข้าวสวยทำนู่นทำนี่ต้องกินข้าวเป็นมื้อแรกก่อนนะคะนอกจากโตโต้จะไปเที่ยวแถวอิตาลีสเปนฝรั่งเศสอะไรแถวนี้ ถึงจะกินอาหารโรงแรมเป็นหลักก็ขนมปังโยเกิร์ตอะไรก็ว่ากันไปนะคะที่เขาไม่มีข้าวนะคะแต่ถ้าไปเที่ยวทางเมืองไทยถ้าพักโรงแรมทางเมืองไทย หลักๆเลยก็ต้องมีข้าวนะคะ breakfast ตอนเช้าแทบทุกที่นะคะเพราะอาหารบ้านเรานะคะ เพราะว่ามื้อแรกถ้ากินข้าวเข้าไปมันก็หนักท้องมันอยู่ตัวนู่นนี่นั่นดีนะคะเราก็ให้เรามีพลัง หมดกว่าจะหมดวันอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าตอนเย็น ถ้าเป็นไปได้โตโต้ก็บางครั้งก็ข้าวหรือว่าก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้นะคะแต่ถ้าแฟนอยากกินอาหารฝรั่งฝรั่งแกก็ทำของแกไปบางวันก็เปลี่ยนบรรยากาศให้แกเป็นคนทำบ้างนานๆเขาอยากโชว์ฝีมือเขาอยากทำอาหารฝรั่งเราก็กินกับเขาไปบางครั้งกินอาหารฝรั่งเสร็จแล้วบางครั้งก็ยังไปกินข้าวอีกหนึ่งทัพพีนะคะ มันบางครั้งมันไม่อยู่ท้องจริงๆค่ะเพราะว่ากินอาหารฝรั่งกินนู่นกินนี่ไป บางครั้งเผลอยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเริ่มแล้วค่ะท้องวิววิวเวอร์เวอร์และท้องว่างว่างร้องหน้าร้องหลังอยากกินนู่นนี่นั่นอีกนะคะ เอาไม่ว่ากันเราเกิดกับข้าวกับท้องไร่ท้องนานะคะไม่เหมือนกับพวกที่เขาเกิดกับขนมปังมา เขาอยู่แต่อ่อนแต่ออกมาอะไรมาเขาก็ชินนะคะสำหรับฝรั่งเราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขามากอย่างเวลาไปเมืองไทยนะคะตอนเช้า ถ้าไปอยู่บ้านอย่างพ่อใหญ่เองส่วนมากแกก็จะซื้อขนมปังของเซเว่นของอะไรมาไว้อยู่แล้วมาไว้ตู้เย็นแกก็เตรียมของแกแล้วก็เช้ามาค่อยมาอุ่นมาอะไรเฉยๆของแกแล้วแกก็เตรียมโยเกิร์ตเตรียมอะไรไว้แต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแกก็กินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ไปเพราะว่าแม่เป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็โตโต้ก็จะทำอาหารเย็นทอดหมูทอดไก่อะไรก็ว่ากันไปปะปายประมาณนี้นะคะแต่ทุกวันนี้ก็เบื่อตัวเองเหมือนกันนะคะอยากจะกินพริกเผ็ดๆนะคะความที่เรา หากินแต่ของเบาๆไร่ไปเราไม่ได้กินพริกต่อเนื่องนะคะทุกวันนี้ใส่พริกลูกสองลูกสามลูกโตโต้ก็เผ็ดเลยนะคะบางอย่างทำกับข้าวส่วนมากไม่จะไม่ใส่พริกเป็นลูกก็ได้นะคะโตโต้จะใส่พริกป่นหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ ท้องเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเอาว่ากันไปนะคะท้องเปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนก็พอนะคะ ยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะจากฝั่งทาง TikTok ที่มาติดตามฝั่งทาง YouTube ก็ดีนะคะหรือว่า เอ เอฟ ซี ใหม่ๆที่เข้ามาติดตามก็ดีนะคะถ้าอยากรู้เรื่องราวต่างๆบางครั้งก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะสำหรับโตโต้เองก็จะพยายามเรื่องนู้นเรื่องนี้นั่งคุยในบ้านบ้าง ไปเที่ยวข้างนอกเห็นอะไรสวยๆงามๆช่วงนี้อากาศกำลังดีขึ้นเรื่อยๆก็จะได้ถ่ายให้ทุกคนเห็นด้วยผสมผสานกันไปในช่องนี้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกคนเดินทางใกล้ไกลตลอดปลอดภัยยังอยู่ในช่วงสงกรานต์ก็ขอให้มีความสุขสนุกสนานการได้พบปะเพื่อนฝูงได้เล่นน้ำสงกรานต์นะคะโชคดีมีความสุขจ้า